เป็นเรื่องเป็นราวจนได้ครับสำหรับดราม่าอนิเมะชื่อดังอย่าง kimetsu no yaiba ดาบพิฆาตอสูร ที่พอตัวแอนิเมชันซีซั่น สอง ออกมา โดยเป็นเนื้อหาที่ต่อจากภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์เมื่อมีตัวละครใหม่แต่หน้าเดิม ปรากฏตัวออกมาเป็นตัวละครหลักอย่างพี่บึกอุซุย เทนเงนเสาหลักเสียงแห่งหน่วยพิฆาตอสูรของซีซั่น สอง ที่เป็นการเปิดภาคย่านโคมแดงออกมา ซึ่งในภาคนี้อุซุยเสาหลักเสียงเองนั้น จะได้มีบทบาทเป็นตัวละครหลักของภาคนี้นั่นเอง ประเด็นหลักที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตอนแรกได้ฉายจบออกไปจนเกิดเป็นดราม่าซะอย่างนั้น โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ แต่เป็นที่ต้นสายประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เมื่อชาวเน็ตญี่ปุ่นรายหนึ่ง ได้ทวิตวิจารณ์ออกมาถึงตัวละครอุซุย ว่าตัวละครดังกล่าวมีเมียถึง สาม คน แถมมีการกระทำเลือกปฏิบัติต่อเพศหญิงอีก โดยโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์เมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา โดยอ้างอิงจากเว็บอนิเมเซนไปที่แปลโพสต์ดังกล่าวออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ระบุได้ว่า ดาบพิฆาตอสูรซีซั่น สอง ได้เริ่มฉายแล้ว แต่มันทำให้ฉันอยากจะอ้วก เมื่อได้เห็นตัวละครเทนเงนอุซุยมีเมียถึง สาม คน ก็รู้แหละว่าภาคนี้เป็นภาคเหตุการณ์ที่เกิดในย่านโสเพณี แต่ถึงอย่างนั้นโปรดิวเซอร์ก็ยังอยากที่จะนำเสนอและส่งเสริมการเลือกปฏิบัติต่อเพศหญิงงั้นเหรอ ฉันอดคิดไม่ได้ว่าพวกเขาจงใจปั่นหัวคนที่มีแนวคิดเฟมินิสต์ซึ่งในเวลาต่อมาโพสต์ดังกล่าวก็ได้เป็นกระแสไวรัลขึ้นมาทันที ถูกแชร์เข้าไปในหลายๆบล็อก และหลายเว็บในญี่ปุ่น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็นต่างจากโพสต์ดังกล่าวออกไปว่า ก็แค่โพสต์เอาฮาหรือเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า หรือการมีเมียหลายคนไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติต่อเพศหญิงละมั้ง หรือกระทั่งมันก็เป็นแค่การ์ตูนจะไปคิดอะไรมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปอีกตรงแนวคิดชวนปั่นหัวพวกชาวเฟมินิสต์ที่เจ้าของโพสต์ได้โพสต์เอาไว้ ว่าสรุปแล้วการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยได้มีการจงใจที่จะปั่นประสาทเหล่าเฟมินิสต์จริงหรือไม่ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ และใครที่ยังงงว่าเฟมินิสต์คืออะไร อธิบายง่ายๆแล้วกันครับว่ามันก็คือกลุ่มอุดมการณ์จัดตั้งปกป้องสิทธิความเท่าเทียมแก่สตรีนั่นเอง ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ โดยไอ้ดราม่าอันเนี้ยในส่วนของบ้านเราเองก็เห็นไปในทิศทางตรงกันข้ามกับโพสต์ดังกล่าวนะครับ บางคอมเมนต์ก็ว่าในโพสต์นี้ก็ไม่ได้พูดอะไรเสียหายมากมาย จนถึงขนาดต้องด่าทอเสียหายขนาดนั้น บางคนถึงขนาดตั้งข้อสมมติฐานถึงความสัมพันธ์ของอุซุย ว่ามันเป็นรูปแบบของ polyamory เป็นความสัมพันธ์ซึ่งทั้ง สาม คนรับรู้ถึงการมีอยู่ของกัน และตกลงรูปแบบความสัมพันธ์แบบนั้นนั่นเอง แม้กระทั่งตัวของยูทูบเบอร์สายเกมแนวร็อกชื่อดังอย่างพี่เบริเฟอร์เอง ก็ออกมาแชร์โพสต์ดังกล่าวด้วย โดยโพสต์ของพี่เบเองก็มีคนกดไลค์เป็นหมื่นคนเลยนะครับ โดยพ่อแม่คนไหนที่อยากจะให้ลูกๆของคุณดูการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ผมก็ขอให้ผู้ปกครองช่วยกันดูดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการจัดเรทของการ์ตูนเรื่องนี้ เพื่อป้องกันการสื่อสารของการ์ตูนอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ลูกๆของคุณเข้าใจอะไรผิดไปนั่นเอง ว่ากันตามตรงแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ดาบพิฆาตอสูรซีซั่น 2 นี้นะมีปัญหาหากย้อนกลับไปดูคราวก่อน ก็จะมีปัญหาอะไรแนวแนวนี้เช่นเดียวกัน เพราะผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยต่างกังวลเรื่องเนื้อหาของอนิเมะที่เล่าในย่านโคมแดง จนทีมงานต้องเปลี่ยนชื่อบทจาก Red Light District เป็น Entertainment District Arc แต่อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดกระแสนี้ขึ้นมาเนี่ยผู้ใช้ Twitter คนดังกล่าวก็ได้ลบโพสต์และตั้ง account ของตัวเองเป็นส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ทางนี้ทางนั้นเนี่ยทางช่องของเราเองก็อยากจะถามเพื่อนๆว่าคิดอย่างไรกับประเด็นดังกล่าวนี้ และมีแนวคิดอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ ได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ทางช่องของเราทำคลิปอะไรแบบไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้อีกเช่นเคยนะครับ และทางวันนี้ช่อง Cutscene Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ